สวัสดีผู้ติดตามและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมคุณอยู่ในเกม Poke Saga สำหรับวันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 9 เดือน 2 กันนะครับ จะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลย สำหรับวันนี้ก็จะมี 2 สภาพอากาศนะครับผม มีฝนตกหนักช่วงเวลา 9:02 ถึง 10:02 และฝนตกหนักมากช่วงเวลา 19:01 ถึง 20:01 นะครับ เราเข้ามาดูในเขตจับกันเลย เข้ามาดูที่เขตจับระดับต่ำเหมือนเดิมนะครับ สภาพอากาศฝนตกหนักโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราลงมาต่อในสภาพอากาศฝนตกหนักมากกันเลยครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลยนะครับ เราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงเลยครับ ครับสภาพอากาศฝนตกหนักนะครับโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสภาพอากาศฝนตกหนักมากครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย ก็จะมีตัวเข้ามาใหม่ตัวหิมะตัวนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย